สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jornnee Channel นะครับสำหรับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาพูดต่อกันใน เรื่องอ ที่ดินที่ผมเพิ่งไปซื้อมานะครับ ก็วันนี้นะครับก็ มาวัดที่ดินนะครับ คร่าวๆเพื่อที่เราจะได้ทำการ เตรียมวางแผนว่า เราจะ ทำอะไรกับที่ดินผืนนี้บ้างนะครับ เราจะ ปลูกบ้านยังไงหรือเราจะปลูกอะไรเราจะจัด พื้นที่ยังไงให้มัน เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ สำหรับที่ดินที่ผมซื้อมาก็คือ อ เป็นที่ดินขนาดสองไร่นะครับ ส่วนในเรื่องของ ออยากทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ inbox เข้ามา ถาม inbox เข้ามาพูดคุยได้นะครับ หรือใครมีไอเดีย อะไรอยากจะแนะนำนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าที่ดินผืนนี้เป็นรูปเป็นร่าง มีอัปเดตเพิ่มจาก แผนที่ ผมกำลังจะคิดขึ้นนะครับ เพราะวันนี้มาเพียงแค่ วัดพื้นที่อย่างเดียวระยะห่างต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ คลิปถัดไปอาจจะ ทิ้งระยะเวลานานหน่อยนะครับ เพราะด้วยเรื่อง ค่าใช้จ่ายต่างๆก็คงต้องรอระยะเวลาด้วย เดี๋ยวจะมาอัปเดต ที่ดินผืนนี้ กันในคลิปถัดไปนะครับ รอติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปถัดไป ว่าที่ดินผืนนี้จะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง รอรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ